เล่านิทานสั้นก่อนนอนโดยแมวเล่าก่อนหลับ เรื่องที่ 12 กล่องดินสอกับยางลบอ้อเรื่องเล่า ในกล่องดินสอใบหนึ่งมีดินสอปากกาและยางลบนอนรวมกันอยู่ ดินสอมักพูดเสียงดังว่าฉันคือคนสร้างทุกอย่างบันทึกทุกไอเดีย ปากกาก็เสริมฉันต่างหากที่มั่นคงคนชอบใช้ฉันเขียนเพราะเขียนแล้วไม่มีวันเลือนหาย ส่วนยางลบก็นั่งเงียบอยู่ข้างๆ มันไม่เคยพูดอะไรเลยมีแค่ผงยางเล็กกกที่ร่วงอยู่รอบตัว วันหนึ่งเจ้าของลืมทำการบ้าน ด้วยความที่ลนลานเขารีบขีดขีดเขียนเขียนจนรอยผิดเต็มกระดาษ มือก็รีบคว้ายางลบแล้วลบอย่างเร่งรีบ แผ่นกระดาษคอยอยกลับมาขาวสะอาดอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นเขาส่งการบ้านตรงเวลา ครูชมว่าเรียบร้อยดีมากสมพงษ์เจ้าของยิ้มกว้างและในใจของเขา นึกถึงแค่เพียงยางลบเล็กกที่ช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อคืน ยางลบอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างไม่ได้เขียนอะไรให้เกิดขึ้น แต่หากต้องการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดยางลบจะสามารถเติมเต็มเรื่องนี้ได้อย่างลงตัวอ้อข้อคิดก่อนนอน ไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาเพื่อสร้างคนบางคนเกิดมาเพื่อช่วยเหลือแก้ไขนั่นก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดอย่างหนึ่งเช่นกัน